คล้ายๆ,ๆสบายดีตอนเช้าทุกคนเมื่อนี้นถือว่าอยู่ในป่านในดงคือเก่าทุกคนนะออมาหวานนี่คือน,นี้ถือว่าได้กินอาหารแล้ทุกคนนะได้เบาหว,วาดได้แหล่นตัวนึงส่วนคอยได้แต่นกน้อยตอนเช้านี้ไปไหมทุกคนไนะี่เขาบาหวาดเพิ่นไปก่อนเลยคอยออกกําลังมาเข้ามานําไว้หาหลาะคือเก่าทุกคนนะหาเลาะตอนเช้า ฝนบริโตฝตนเสาเนี่ยฝนก็เริ่มตกลงมาเลยทุกคนเล

คนตรงแหงทุกคนน่ะปล่อยชส่บรายแหละลบยวนต้นไมใหญ่นี่พี่ละโอพลบรายยังยงจากบ้านอยู่แหงขนาด้นก็ได้บไา้ยิงนกวางได้นี่ก็องบรายยิงซ้ำพ้ลมาโตกสิก่อน ฝนเอิร์ดเลยทุกคนนะไใตโฝนนีน่ก็เริ่มตกใหม่เลยทุกคนนะโอ้โบรายังดอกมัน,นสิ เดี๋แต่พ้นนี่แหละ ยิงนกจมใส่ก็บ่ถืกทุกคนโอ้ยจากนกไปช่งตัวบักใหนึงตุ๋มใส่บีบไปเสยบักดงน้อยคือวานนคือถืกเาแวะใส่เข้าในพันดอนก่อนทุกคนเลยบดยังจกตได้แต่พุนอกหโอ้ได้กระอเสยเนาะโได้กระอได้ไก่ปลา ừ to còn như đại đài côn no. to cả, phay cháu có không? ăn lẽ đại, mẹn bố, này hoàn vai đây xa con bò đây nhám bò bò, bò này là thằng cầy bà đây thằng cầy họ <laughs> này nọ, ăn cơm với này, nó. Ừ. này đây nhang đây núc เออไปเปลี่ยนเครื่องแล้วก็จะมากินก้อยกระหอนะอ <laughs> กลับเมือฮาบ,บอนกะ่อนทุกคนเลยเข้าขบาวาดกำน้พันประสิวคนมาแล้วบอ๊อเรือัญยังหากันมาเลยได้เวาวลูกอังดอก มานบ่ทีมงานเฮาฮะนักช่วยมาเมื่อนี้เอานักนำพ่นทีมงานเฮานะได้เท่าเต็มเดียวเนี้ยบ่โอ๋นอหบอช้าเขาในพันดอนแร่ทีมงานเฮานี่ไพได้กระห้อนี่นะบาวาดบาวาดบ่บาวัดคือเก้าบาต่างลรเด้อในผับบาร์ซีอยู่ดีเด้อ ไ้แต่พนไแต่นักอันนี้ก็ห้ามมาบ่แพ้คารบอนก็ห uh ั่นนะพ่อแที่ไฟไปได้นันบ่ย่านพ่นเฮ้ยจพอเลยใช่หนาปนนกะหหนาวหนอนน้ตรน้ำก็ตน้ำตน้ำเจ้าพบาหวานยังได้อเลว่หเชตน้ำไปะเด้อ บ่อทีมานนะเพามันยาวสำนักแสงนี่มันยังกินบวเบิร์ด้ตัวทึกรอตัวแม่ป้าบานตัวฟูตัวฟูตัวฟูบ่ตัวฟูกับตัวทิกเนาะเออได้ช่องตัว แเน่ยรกส้มก็ในผ่านพัสติปอยู่ได้เนี่ยมาเล่งท้อง <c oughs> ได้กูขาาไปเหนื่อใครได้ เลยตั้งเล้กเจ้าโอ้ยมาแหล่พ่นกระยาต๊กระได้ยี่ขเงินอนอยู่นี่ก็้อนี่จักบ้างึ้นมากน้ดตอกมีชิ้กระตาบต้ตกเห็นมูอจะหินกระตับบ่กระห้ออะไรอันนน่ะอยู่บนเรือบ้าน จัดมาห่ชูลายน่ะแหละคนมีชูกล่อกน่เลยใช่ไหมใช่ระบายด้วยหายเอาน่าิโกถั tài đi coi lên, đi coi cà Lên làm, làm mù ba Ở nhìn nó Đồ là, là bỏ Hả? Là nó Bỏ Bỏ, bỏ, bỏ. บ่ใช่กระเทียมะวะคือมาเกียนขัาเกียนแน่แท้นผัดปลาซิวเออคือจ้อคอนไวรุ่นเขาเนี ah> ้ยนำแน้ำ ah ็แดงๆฮะนะเฮ้ยดจักน้ำสติง่ะเด้อ มะนาวนะเฮ้ยมตนก็คือทุยทุยอะไร่มาอันนี้จะมากรจองนี่จะเห็นกินได้มากจองเนไหมไม่เปกไม้ไม้ับนาถ้าไปมองนนนั่นเองบไม้ขายบ่ไม้ดับ มะมกินมะฮอกกินมากะไรพอไปไปนั้นป้อจะสามสี่โตโกเดียวนะความเข้มเนอะบําชูไห่รักกัได้อีกไปแล้วชุดในพันดอนบ้อเฮ้อว่ะป้อน้ำลอยอยู่นะ มะนาวของแท้มยังหมดกะหอ่ใส่มะนาวนอยหนึ่งรเป่ามันวป่ะเด็กเลืงเตัวนี้มันลืองืนี้นะปล่อยเลนนะเสื้อที่ดายมันมีเยอะม่หเลยนอนี่ยมันนอเลย Mình thẳng nó đẹp Phơm Phơm ở này tối nghỉ luôn Bố ừ. cứ xuống ngăn nhằm nả vậy Nhằm nả, kèm cho nó mày Vô Không thế đâu khuẩn Thay đấy nó mày Đó có thể có Đó Nên như đó ăn cả đời Ừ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  จะเป็นเลยมันไม่กินเออ่มอ่ะหำบ่ยักเนอันนี้คือลายคาบยได้จับคาบัวอีกปากระป๋องแล้วลงฮไหนาขาดหนาโอ้มิมีแหงาเช่อยากก็ม่ีได้จอดเลยนแลวเกู มอรล้วมอดาบบึง,งลโลนันมันนี่นะโลดำกะทิมัน,นหอนโลอเรียบร้อยเสื้อลกอดนะไม่ไปเม่อันนี้แม่นสูดหลับกอห้องในผ่านปลาซิวเพื่อนก้อยกหอห้อเออก้อยเนาะ ตัวยัวถ้วยเด็กก็พอกินแล้วเนาะเอแต่แรกไปหาไม่เด้อิยไปเห็ดมาเพลก็กินได้มาเพลก็ห่อบ่บ่าฮึก็กินแล้วบ่คืออันคือมาเพลไก่เนาะมาเพะไกลนะกินนะคักเลยนะนานบ่โอ้ยน้ำผาปะซีนิงก็ได้จกชอบทำตัวด้อตัวแรกนี่ด้อจดับชู้พี่ไปบ่อันเอามาเพะยูวอันยังพี่ไปเป็นไปลำนกช่องไปช่องโอ้ยักคัก rồi tụi này bám dính coi lưng xoài phát khả nát hàng nơi Hãy Nam โคโค่โบมีเนาะนี่บรได้โคโคโกับได้ข้าไม้ก็เอาด้วยทัชจี้อย่ปไปเลยกปล่อยกอับเหาะปล่อยตอดเียบร้อยเลยปุ้งมาต้ม หูจนล่าหูละหูเวลาแล้วเบ็ดล่ดมาเพ็ดแกนยางดีทุกคนแก้แ้วโอ้จานอ่ะบอนี่แกไนะเอาบบงกันเดียวปะเออเดียวงดี๋ยวดับล่างแล้วเลยเขาบม่ทำกาวมให้เ่าเลิกบ้านมาไหมทุกคน กันเขา้าเสาน้ำเดียวมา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 แล้วก,กี่ข้าวเดอ้อก้อยก็หอบม,มาเล่นท้องอนี่แหละหลัเมาก่็จะขับสนุกอยู่เมืองฟ้ามีแต่ได้ก,กระผลสนุกชู้อยู่เมืองคนกินแล้วก็นอนอืืออ่าบันจักรบาลงดแล้ว เนออันเนอ,อเ้อแลตวเต็มมันนี่เต็มเนอ <c oughs> คิดหวานนะครับกอ้องอันนี้เิ่นเอิ้นวะคอร์รัปชว้น่ยนย แล้วกขข็ขึ้นหอนอนเถอะขึ้นหอดตอนกินอาหารน่ะนะนอนเมย์เยอะกี่กวอนก็่หอมันถือเมย์ไม่ได้กินละมือใบรพัดเมย์วาแม่์นี่รึว่เ <laughs> มย์วะซีบอ บา,บาผักเนาะบาปชูวันนั้นสู้นี่มันจะหาป้าหนาบ่แล้วหนาแล้วคือเป็นยุ่นยังบ,บาเนาะบาหวานเตาเนี่คือทุนแท้เกมมี่ยวกัเนาะน้ำผักบ๊วยซีพ่นพอดีพอดีอิ่มไหนล่ะอืมก็เหาะตัวนึงผู้อืน่นผู้เฮ็ดกลิ่นกิน,นะกนบ่หรี่บ่หรีได้ผู้อื่นทักกินนะ กินลานะน,นี่เลยนี่มยาั้าไปกินนี้นะี่กินจนเลยยาเลยขอลยแสงกับมดบมมดม่มืดกับติด่เนาะมาเมียหรือติดหลติดนั่นะบบูชาห,หรือ่าเป็นมักสสาวได้โอ้มาผู้ามากต้งเอิรนใส่รอ <laughs> แม่นบ่อเอ้ย,ยก็ทำมันด่าไม่กดเลยอะไเอ <c oughs> อจะไห <c oughs> นภาไปชี่เพื่อแล้วเนีาา่ยมึงเราเป็นหึงจะอยู่เด้อไม่ได้ถึงจะได้ไปยิงมได้เหมยได้บัดมาทหารยิงอันนั้นรัดเสาละผัดเด็ดมันเห็นเราแม่นล่ะอ้าแต่บ้านี้มันเฮ็ดจะห้าวค้าจะพนนี่ได้ ต้องเป็นยามเียแต่แรกนี่ก็เชิงขานจ้าเอาจักรบานนะเลยามัน้ำต๊นะพอได้เทนี้ไฮะพอแล้วล่ะมีง้บุเพ่อเฮ้ยนี่อะไรคือิแต่งพีนเนาะเจ็บสิูทีน้ำลายเฮ้ยวะคำพูดที่บมักกับบเป็นยัง ผู mm, ้ที่ว่าโอเดียวกันอ่าบวนี่อกแล้วออดาวัอืมยมืดละบาวันนำมันหนึ่งอย่างแต่หม้อน้ำตูจับจกันเนาะมาต้มเส้ยม้อเป็นเล nghe mà làm lại lại đó lại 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 đó rồi đó lại thêm thương mình mất